สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง B&M Channel นะครับวันนี้นะครับผมก็ จะมา review นะครับเครื่องขัดนะครับส้นเท้านะครับแก้ไขปัญหา ส้นเท้าแตกลายงานะครับส้นเท้ามี หนังตายพวกหนังตายนะครับ ก็คือ แก้ไขปัญหาส้นเท้าแตกนะครับตัวนี้นะครับ สั่งจากแอป Shopee นะครับ ตัวนี้สามารถใช้ไฟฟ้าได้นะครับตัวนี้นะครับ ก็ภายนอกกล่องนะครับก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับตัวนี้นะครับ ราคา 99 บาทนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับ เขาก็มีคู่มือมาให้นะครับคู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็คู่มือนะครับก็บอกตำแหน่งนะครับว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น ยี่ห้อมันนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยยี่ห้อมันนะครับนี่ครับในกล่องนะครับในกล่องก็มี สาย ชาร์จมาให้นะครับตัวนี้นะครับน่าจะเป็นแบบมีแบตเตอรี่หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับก็มาดูพร้อมกันนะครับ นี่ครับก็มีเป็นสาย USB มาให้นะครับแล้วก็เป็นหัวแจ็คนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นหัวขัดนะครับตัวนี้นะครับ เป็นคล้ายๆพวกหินที่ใช้ขัดเท้านะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้นะครับ ก็มีแปรงทำความสะอาดมาให้นะครับหนึ่งอันนะครับ อันนี้ในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นตรงเปิดนะครับ ไม่แน่ใจว่าเปิดยังไงนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับก็งัดนะครับงัดตรงนี้ขึ้นนะครับนี่ครับงัดตรงนี้ขึ้นแบบนี้นะครับเปิดนะครับ ตรงนี้ก็มีหัวขัดอยู่แล้วนะครับนี่ครับเป็นหัวขัดแบบ ก็เป็นแบบคล้ายๆหินเหมือนกันนะครับก็จะหยาบๆหน่อยนึงนะครับตรงนี้นะครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับก็มีสัญลักษณ์นะครับ ล็อกกับเปิดนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เปิดนะครับสามารถใส่ถ่านได้นะครับเพื่อนๆนี่ครับใช้ถ่าน4ก้อนนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะมีแบตเตอรี่ในตัวหรือเปล่านะครับเพราะว่า เดี๋ยวลองเปิดดูก่อนแล้วกันนะครับลองเปิดดูนะครับ เปิดดูนะครับไม่มีผลอะไรเลยนะครับเงียบฉี่เลยครับเพื่อนๆเงียบกริบเลยนี่ครับ ก็เดี๋ยวลองไป เสียบสายไฟที่เป็น USB ดูนะครับว่าจะใช้งานได้ไหมนะครับเพื่อนๆแบบไม่ต้องใส่ถ่านนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปเสียบสายทดลองดูกันนะครับว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปหาอะแดปเตอร์แป๊บนึงนะครับเพื่อนๆสักครู่นึงนะครับ นี่ครับผมก็ลากปลั๊กมาเลยนะครับนี่ครับอะแดปเตอร์มาเลยนะครับเสียบเข้าไปนะครับ เสียบนะครับ แล้วก็นำสาย USB เสียบได้เลย นี่ครับได้ยินเสียงแล้วนะครับ นี่ครับ ได้ยินเสียงแล้วครับเพื่อนๆผมเปิดทิ้งไว้นะครับตะกี้นะครับนี่ครับ นี่ครับเครื่องทำงานนะครับ ก็คือแสดงว่านะครับ ใช้กับ ไฟบ้านได้นะครับ แต่ต้องใช้เป็นอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์พวก ชาร์จมือถือนะครับก็ เสียบปลั๊ก ใช้งานได้เลยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะใส่ถ่านก็ได้นะครับ4ก้อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับทดลองนะครับขัดส้นเท้าของผมนะครับเพราะว่าส้นเท้าผม มีรอยแตกนะครับเพราะว่าคนทำงานนะครับคนทำงานก็บางทีเราเดินเยอะนะครับหรือว่ายืนนานๆนะครับก็จะมี ส้นเท้าแตกนะครับปัญหาส้นเท้าแตกนะครับไม่ได้เป็นเฉพาะผู้หญิงนะครับผู้ชายก็เป็นนะครับเดี๋ยวผมก็จะทดลองใช้ตัวนี้ดูนะครับว่ามันจะใช้งานสามารถที่จะขัดแต่งส้นเท้าได้ไหมนะครับขออนุญาตนะครับยกส้นเท้านะครับเพื่อนๆ ต้องขออนุญาตนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับที่เพราะมันต้องสาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้เป็นส้นเท้าของผมนะครับเพื่อนๆผมต้องขออภัยด้วยเยอะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆผมก็มีปัญหาส้นเท้าแตกนะครับนี่ครับมันเริ่มแตกนะครับนี่ครับมองเห็นหรือเปล่าครับอยากให้เห็นชัดๆนะครับ ตีนดำไปหน่อยนะครับนี่ครับคนทำงานนะครับก็แบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับเสียงพูดอาจจะไม่ชัดนะครับเพื่อนๆเป็นหวัดยังไม่หายเลยครับเพื่อนเกือบอาทิตย์นึงแล้วสงสัยต้องไปหาหมอแล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะทดลองใช้เครื่องนะครับ เพื่อนๆนะครับตัวนี้นะครับผมสรุปเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ทดลองใช้แล้วนะครับมอเตอร์ตัวนี้นะครับมอเตอร์มันรอบมันต่ำเกินไปนะครับเพื่อนๆทำให้เวลาเราขัดนะครับเวลาเรากดนะครับเพราะถ้าถูเบาๆนะครับบางที มันจะไม่ค่อยออกนะครับเพื่อนๆมันออกเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะออกมาเยอะนะครับเพื่อนๆพวกหนังตายเนื้อตายนะครับมันจะออกมาเยอะนะครับ เพราะว่ามันมอเตอร์รอบมันต่ำนะครับเพื่อนๆนี่ครับผมสามารถที่จะกดมือแตะหยุดได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับ ก็คือมอเตอร์รอบมันต่ำนะครับมอเตอร์รอบมันต่ำนะครับทำให้การใช้งานนะครับ อาจจะไม่สะดวกนักนะครับเพราะว่าการใช้งานนะครับค่อนข้างที่จะ ประสิทธิภาพนะครับก็อาจจะต่ำไปนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับถ้าถามว่าใช้งานได้ไหมนะครับเพื่อนๆใช้ได้นะครับ แต่ว่าเป็นแบบขัดเบาๆนะครับขัดเบาๆขัดช้าๆนะครับแต่เบาๆช้าๆไปเรื่อยๆนะครับขัดได้นะครับตัวนี้นะครับ แต่ถ้าว่าสมมุติว่าของเพื่อนๆคนไหนที่มันแตกเยอะนะครับตัวนี้ไม่ค่อยช่วยได้เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าจะให้ดีๆนะครับจะให้ใช้งานได้ดีๆนะครับผมก็แนะนำว่าให้เรานะครับแช่เท้าไว้นะครับสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อให้เนื้อตายหนังตายตรงนั้นนะครับมันพองตัวนะครับแล้วก็ใช้เครื่องตัวนี้นะครับ ในการที่จะขัดส้นเท้านะครับจะพอช่วยได้นะครับเพื่อนๆจะพอช่วยได้นะครับก็ใช้ไปวันละครั้งสองครั้งนะครับก็ทำไปทุกวันนะครับน่าจะโอเคนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับ ก็สรุปนะครับก็ใช้งานได้นะครับเพื่อนๆแต่ว่าถ้าจะให้เห็นผลแบบรวดเร็วนะครับก็คงไม่ใช่ตัวนี้นะครับเพราะว่ามอเตอร์มันรอบต่ำไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับการใช้งานมันนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับใช้ไฟบ้านได้นะครับ ใส่ถ่านได้นะครับมันก็สมราคานะครับเพื่อนๆสมราคานะครับของเขาก็ราคาแค่99 บาทนะครับก็ตีว่า100แล้วกันนะครับค่าส่งก็ถ้าไม่มีโค้ดส่งฟรีครับค่าส่งก็ประมาณ25 บาทนะครับมันก็แล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นอีกนะครับของทางแอป Shopee นะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับยังไงนะครับผมก็ฝาก กด Subscribe นะครับสำหรับคนที่ยังไม่กด Subscribe นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณนะครับท่านผู้ติดตามทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมานะครับก็อยากให้ติดตามรับชมกันต่อไปนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับก็ประมาณนี้นะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนนะครับที่คิดที่จะสั่งซื้อนะครับเครื่องขัดส้นเท้าตัวนี้นะครับก็ดู review ผมก่อนแล้วกันนะครับก็พอจะเป็นแนวทางนะครับเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆพี่ๆบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ